แล้วมึงสะพายกล้องทำไม
ฮะ
สะพายกล้องทำไม
กล้องเนี่ยนะ
ให้ดูเป็นนักท่องเที่ยวเหรอ
ซื้อมาถ่ายรูปใช่รูปนักท่องเที่ยว
แต่ไม่ได้ เอาเที่ยวนี้
เออเนี่ย เนี่ย
แล้วกูปิดไม่ลงอ่ะ
เออ
มึงมึงมึงกูว่าเอาให้อีกสักคนถือกระเป๋าโน้ตบุ๊กอะมึงแค่เอาโน้ตบุ๊กออกมา
แล้วก็ถือแหละเนาะ
เราให้เทนถือบัตบัต
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปดิน้ำดิอ่านมือแรกว่าอ่านมือแรก
เออ มื้อแรกมื้อแรก ตอนนี้อยู่ไหน
อยู่อาลี
อยู่อารีทริปเลยครั้งนี้เราต้องมากินข้าวครับผมใช่ เรามากินข้าวซอยนะครับ ที่อารี
ทุกท่านตอนเนี้ยเรา
ครับผม
อยู่ที่อองตองข้าวซอยอารีถามว่าถามว่าถามว่านะทำไมเราถึงมาอยู่ที่ร้านนี้คือขี้เกียจเดิน เราเลยมาอยู่ที่ร้านนี้ แล้วเป้าหมายต่อไปของเราคือ เอ่อไปเซเว่นซื้อเบียร์คนละกระป๋องไปบนรถทัวร์
จริงปะ
ไม่รู้ ถามว่าเรารู้อะไรบ้างพรุ่งนี้เช้าเราไปลงที่ไหน ไม่รู้ มี activity อะไร ไม่รู้ รู้แค่ว่า จองโรงแรมไปหนึ่งคืน แต่นอนบนรถทัวร์สองคืนไม่แต่ว่าจริง
และขณะนี้เราก็ได้มาถึงสนามบิน อันนี้คือเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสี่เจ็ด
ไม่ได้ปะ
เพิ่งรู้ว่ามันหุบปีกได้ด้วยนะเนี่ย
เฮ้ยรุ่นนี้มีสองชั้นเลย
โอ้โหเครื่องบินมีสองชั้นหรูจริงๆเออ
ตอนนั้นมึงกับกูไปเชียงใหม่ใช่ไหมเรานั่งรถไฟออกนี่ทุ่มหนึ่งใช่ไหม
ใช่
ถึงเชียงใหม่เจ็ดโมงเช้าแล้วเราก็ไปหากาแฟกินไปเที่ยวได้กำปองทุกอย่างดูปกติ
เออ ใช่ ใช่
รอบนี้ก็เลยเออไปเชียงคานออกสองทุ่มแล้วกัน
เออ
ถึงนู่นก็คงเช้าไม่ไปเที่ยวต่อใช่ไหม
เออน่าจะแปดโมงเก้า
เออประชุมกับเพื่อน
ว่ากูไม่สู้กับมึงอ่ะ
มีช่วงโผล่ขึ้นมาว่า แล้วเราอาบน้ำไหน
อืม
คุณคิดดูเราเที่ยวมาสองสามรอบไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย
ใช่เว้ย เราเพิ่งสังเกตว่าเราเที่ยวกี่ครั้งเราไม่ได้อาบน้ำตอน
เราไม่ได้อาบน้ำสักเที่ยว
ใช่
ฟังแล้วดูเหมือนสกปรกนะ
วันเดียวเอง
รอรถออกเลยอะเดี๋ยวน่าจะเงียบแล้วแหละแต่กูอาจจะถ่ายไม่ได้ด้วย
ใช่
น่าจะต้องนอน
ใช่เพราะไฟในรถมันแบบว่า ดิมจัด
ถ้าไม่มี footage ระหว่างรถก็คือ
ๆคืออะไร
เจอที่นู่นเลยครับฝากส่งไปถึงข้างหลังเลยครับ
หนาว
แนะนำเพื่อนสมาชิก
แนะนำเพื่อนนะครับ คนนี้
จริงๆแล้วทริปนี้เป็นทริปน็อกๆแหละ
ชื่อน้อง นี่แก้วนะครับ แก้มน้องๆแก้มน้องๆใช่ใช่
อันนี้เป็นช่วงช่วงแบบ summer break ของเขานะครับ
ใช่แบบว่าเที่ยวไทยแลนด์ไทยแลนด์นะครับ
ผมพูดไทยไม่ค่อยได้
พูดไทยไม่ค่อยชัดเลยตอนนี้
พูดอังกฤษไม่ได้เลย
พูดอังกฤษก็ไม่ได้เลย
อันนี้น่าจะถึงเลยแล้วป่ะ
เราอยู่เลยแล้ว
ใช่ไหม
เออเราเลยแล้ว
เดี๋ยว เลยเหรอ
เลยแล้ว
เดี๋ยวมันต้องเลยไปเชียงคานต่อ
เลยไปลาวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนเนี้ยคำถามคือที่นี่ที่ไหน
อืม
คือรู้ว่ามาถึงเช้าอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเช้าขนาดนี้
ใช่เป็นสี่ห้านะ
เป็นไง ถึงเช้า กูไม่คิดว่าจะเช้าขนาดนี้
นะครับ เอาละครับท่านผู้ชม
กี่โมงอะ
ตอนนี้ตอนนี้ตีห้าตีห้ายังครับ
แต่ไม่มีมือเวลากระเป๋า
ห้าหรือยังครับตีห้าเลยตีห้าแล้ว
อย่างน้อยๆตอน เฮ้ยคอปคอป
ว่า
อธิบายเพื่อนฟังนี่เพื่อนอาจจะยังไม่ชินสภาพนี้
เมื่อวะ
ก็เป็นสภาพปกติครับ ที่เรามาเที่ยวกัน ก็จะกันดารหน่อย
สวัสดีครับทุกท่านเช้าวันนี้ นอกจากพวกเราแล้ว ไม่มีอะไรเลย นี่คือเชียงคานครับ เชียงคานของพวกเราเริ่มต้นตีห้าด้วยตัวเหนียวๆนิดหน่อย และมือเย็นๆ
เดี๋ยวกูขอหาทางออก
แต่เรามาเริ่มวันกันดีกว่าครับ
เดี๋ยวหาทางออกของเรื่องนี้ก่อน
ไปกันเลย
สุดยอดเลย ไม่มีใครรู้ตอนจบเหมือนกัน
โอ้โห ระหว่างเรื่องก็ไม่รู้
เปิดมาก็เพียงแล้วอยากได้เวลาเยอะเป็นไงล่ะมึง
ที่ท่องเที่ยวแรกของไทยอะเทน
ยอดเยี่ยมจริง
อื้อหือ
เนี่ยแหละแลนด์มาร์คเชียงคาน
ไม่ต้องคิดให้หมดก็ได้
สวัสดีครับ เช้านี้
ยังไม่เช้า
ยังสวัสดีอีกแล้วเหรอ
เช้าพระอาทิตย์ไม่ขึ้นอีก
มาจันทร์หนึ่ง
อาจารย์ยังอยู่เลยอะ
แสงจันทร์กระจ่างส่องนำทาง สัญจร
นี่กูมันทำอะไร
ฮะ
กูมาทำอะไรตอนนี้
กลับบ้าน
อ๋อ
อย่างน้อย
มาเหมือนคนพื้นที่ทุกที่
เซเว่นได้อยู่กับเราเสมอ
ไปไหนก็เหมือนคนพื้นที่
อยู่อยู่กับเราทุกที่
คนก็พร้อมเดินทางไปโรงแรมที่พักของเรากันครับ
เราเคยโยนน้ำไปแล้วหนึ่งคู่
ตัวเบาขึ้นเลยเดี๋ยวมันก็แล้วมาถึงก็ทำอะไร
มาหาที่สว่างเลย
ถ่ายรูปกันไป
มาตั้งหลักก่อน
พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เฮ้ยเล็กกันยังอ่ะหยิบมาถ่าย
บอกแล้ว เดี๋ยวกูจะสร้างขยะให้เป็นคลิป
เฮ้ยชอบ
ตอนนี้อยู่ไหนอยู่ที่พักแก
อยู่ที่พักแล้วครับ
เฮ้ยที่พักที่พักดี
ดีดี
เอาของมาเก็บ
ดีมาก
นี่ให้ดูนะเห็นอะไรบ้างวะไม่รู้ เนี่ยมาเช้าดีดีนะ มี offer อะ
เออ
ไม่งั้นนะอยู่กันเปื่อย ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งใช่ไหม
จ๊ะเอ๋ ใช่
เรากำลังจะไปขึ้นรถรอบแปดโมง
เดี๋ยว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 
เรามาถึงเชียงคานแล้วไง แค่นี้แหละ
ใช่ อ๋อ
เดี๋ยวกลับละ
ดีครับ ดี
นี่มันสิริภูมิณสยามสแควร์
สิริภูมิที่เหมือนกับตอนมหาลัยไม่มีเตียง
เฮ้ยไม่เหมือน ไม่ใช่กางเกงนักเรียนแล้ว ไม่ใช่กางเกงนักเรียนแล้ว
มึงกำลังเดินย้อนแสงอะสิริภูมิ
เฮ้ยโหเท่ว่ะ
อย่างที่
เดี๋ยวกูต้องเข้าไปในเฟรมแล้ว
กะแล้วมึงก็ต้องให้กูใส่เสียงบื้น
มันเชียงอะไรนะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ เชียงคาน เชิญเชิญเชิญ
สวัสดีค่ะ พี่ตังมาสอง
เรียบร้อย
เฮ้ยเคาน์เตอร์อยากได้ขนมคนวิ่ง
ไหนถนนคนวิ่ง
เอาหยิบเลยครับ มีใครมีเงินไหม
มีกูมี
สิบบาทหน่อยเพื่อน
สัตว์
ที่เนี่ยมันไม่มีอะไรนอกจากเอาพวกเรามาวนอยู่
อยู่ที่เดิม
คอนเทนต์น้อยมากๆอ่ะเออเราไปฝั่งนู้นไหมเราไปทางนู้นไหมเผื่อมีอะไรเดินเล่น
เดิน โอเคลองมือมา
เล่นก็คือตัดสินใจอยู่นานลุงเดินมาเปิดเผยว่าร้านเดียวกันนะ
เหมือนกันนะ
ชิว
อ๋อเหรอเขาพูดเหรอ
เขาบอกร้านร้านเดียวกัน
ไปด้วยกัน
ชอบอ่ะ
สุดยอดเลย
พอได้ยังอ่ะ พอได้ยังอ่ะ
Okay, so today we're gonna go to um we're gonna go to where where you gonna go? Helicopter where you where we gonna go?
I don't wanna go
I don't wanna go to any any anywhere.
I want to sleep
Guys, I have a new idea.
Idea where where you wanna go?
Because our hotel
Hotel. Okay.
have a cafe. เพราะฉะนั้น
นี่เหรอ เพราะฉะนั้น
ทำไม พอเพื่อนเป็นอังกฤษสำเนียงไทยทำไมมึงต้องอินเดียสู้เขา
คาเฟ่จบ ตอนนี้เราอยู่ที่
เชียงใหม่ครับ
ใช่ครับผม
เราไม่พ้นจากเชียงใหม่สักถิ่น
แม่น้ำโขงนี่มีประวัตินะ
ยังไงครับ
มึงก็คิดให้จบแล้วมึงค่อยเล่น ไม่ต้องรีบ
เป็นอีเวนต์ฟังไปก่อน
ไอ้ตังอ่ะเป็นคนที่เวลากูถ่ายอ่ะจะบอกว่าถ่ายทำไมนะเว้ย แต่หาเล่นเรื่อยๆตั้งแต่เช้าถึงตอนนี้ก็
เมืองพอเดินได้
ไม่มีอะไรนอกจากเดินและเดิน
และเดิน
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
แม่น่าคึมจังเลยอะ ไข่ไก่ไข่ไก่
อะไรก็คือ
กลัวกินแจ่วบองอ่ะ
เอาจริงอะไร
ไม่เคยไม่ขี้แตกเลยแต่ว่า
อีสัตว์
เออแจ่วบอง
สู้สู้เราเป็นเลยสู้
Toxic relationship
เอางี้ถือว่าห้องไหนเราตกลงร่วมกันนะ ใครรู้ตัวห้องน้ำมี reception นะถือว่ากูขอ
เป็นโรงแรมสำหรับ business หรือสำหรับการพักผ่อนอะ
พักผ่อนมากกว่า
มึงห่วงเหรออืม
วิวเกินล้านทุกอันอะ
ที่นี่ ที่นี่ไม่น่ามี business อะ
อืม
ทุกห้องตรงริมน้ำอ่ะแบบโคตรดีเลยพี่ตังมา
ดูดี แบบแบบสงบมากเลยมึง มัน low season เนี่ยมึงคนน้อย
สรุปสั่งหมูทอดเพิ่มไหมคะ
เดี๋ยวพอมึงเที่ยวแบบกูบ่อยๆอ่ะมึงจะเริ่มเกลียดฤดูคนเยอะเลย
พี่ครับหมูทอดเพิ่มอีก
อืม
กลัวเขาประเป็น
สอง
นักมันเที่ยง
เพิ่มแล้วมีอะไรอร่อยไหมอ่ะจัดไปอีกสองครับ
รวยไปด้วย เพื่อนกูเอาแล้วเศรษฐีอเมริกาเจอเศรษฐีดูไบ
อร่อยไหมตัง
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยเหมือนแกงอ่อม
จริงเหรอ
อร่อยมากอร่อยอร่อย
โอเค
หมูอร่อยหมูอร่อยหมูหมดแล้ว
หมูมัน
อืม
เศร้ามาก
นี่ อันนี้คือสิ่งที่อร่อย
เออหมูอร่อยมากเลยอะ
แต่หมดแล้ว
เออ อยู่ไหนวะ
ไม่มีไม่มีเพิ่มแล้ว
พรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไปเจอแต่หมู
โอ้โห
นี่คือเข้าสู่การดิวของแมตช์เทนนิสคู่ผสมกับคู่ และคู่ชาย คือเกมนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากความสะใจ
เออไปเลย
ข้างหน้าก็ไม่เล่นเลย
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ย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 ได้อยู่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 
และผู้ชนะได้แก่คู่ผสม
สวัสดีครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่ประตูท่าแพ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊
ไม่ใช่
เราอยู่ที่ประตูผี
เฮ้ยมึงอันนี้เหมือน
เหมือนนะ
อันนี้เหมือนเลยประตูท่าแพ
อ๋อฝั่งนี้เหมือน
ถามว่าผมตื่นตาตื่นใจกับอะไรที่มากที่สุด
ครับ
เขาเก็บว้าว
ไหน
ว้าว
อยู่ดีทุกคนก็จ้วงพร้อมกัน
อร่อยอะ
แสดงหน้าตาอร่อยดิ
ปลาต้องโกะ
แสดงหน้าตาอร่อยดิ แสดงหน้าตาอร่อย
อื้อหืออร่อย
กินกล้วยยัง
ลองแสดงหน้าตาอร่อยดิ
อื้อหืออร่อย
นี่เลย ว่าอยากขอหมอลำ ไม่รู้หมอลำเขาลำแบบไหน ผมเองยังไม่เข้าใจ ผมเองยังไม่เข้าใจเขาลำแบบไหนเบียร์ไม่เข้าท้องเลย
ครับผม
บอกว่าไม่เคย
ขอทราบประวัติเชียงคานหน่อยครับ
เฮ้ย ไม่เอา ไปไปไปเดินต่อเดินต่อ
เก็บฟุตเก็บฟุตแมว
แมว
โอ้ยเหี้ย
แล้วเดินตามกันมาหมดเลย
เอาใหญ่เลยนะพวกมึง
แวว
เอาใหญ่เลยนะ จะถ่ายวิวให้หน่อย
และสุดท้าย เอ่อ ความมานะอุตสาหะเราก็แพ้การปวดตีน เราก็เลย
สวัสดีครับ เคยเห็นอมองอัดไหมท่านประธานจะมาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ท่านประธานจะมาถึงในห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ถึงแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราไปเดินหาร้านกันดีกว่า มันมีร้านที่ที่ติดป้ายอยู่เว้ยเนี่ยก็เดี๋ยวลองเดินดูมีร้านไหนก็ร้านนั้นแหละ กินไม่ไม่ซีเรียสป่ะ
โก
นะ
จ๋อจ๋อคุณสาว นั่งนั่งนั่งกินข้าวกัน
รับงานทานข้าว
เฮ้ย
รับงานทัน
แปลกๆนะ
ทานข้าว
และนี่ก็คือเวลาที่คุณหิว
หมดด้วยนะ
พิธีกรกูแบตหมดแล้วอะพิธีกรสำรอง
พิธีกรแบบ สวัสดีครับ และนี่ก็คือการกินแบบยัดหายในราคา 990 บาท
เย็นวันสุดท้ายของทริปอันยาวนานที่เชียงคาน
ใช่ ใช่ เป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว
แต่ว่าเย็นวันสุดท้ายก็ไม่นานเท่าเย็นวันแรก
วันแรกเหมือนมีสองวัน มีสองวันอยู่ในวันเดียว ไปเร็ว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  ยอดเลย หญิงแกร่งแห่งกรุ๊ปเอส
เดี๋ยวพวกมึงเป็นกำลังใจหน่อยเว้ย
ใกล้จบทริป
ได้จบทริปแล้ว
สองวันสามคืนแล้ว
ใช่โอ้โห
ใช่หรอ
ใช่ใกล้จบทริปแล้ว
ทีนี้ทริปนี้ไม่อยากเรียกเป็นวันเลยมันดูน้อยนะเราเที่ยวแบบตีห้าวันเสาร์
เออ
จบหกโมงเย็นวันอาทิตย์
ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ของเราสาระเยอะบ้างน้อยบ้างต่าง ๆ กันไป แต่ว่า
ถามคนตัดยังว่าจะตัดเอาสาระหรือเปล่า
อันนั้นอาจจะเป็นม้า
พูดไปก่อนเดี๋ยว
แต่วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สุดยอดเลย
กูจะไม่ได้นั่งรถแล้วเหรอ
ได้ได้เนี่ยขากลับขากลับได้แน่นอน
วีได้ใช้โควต้าการเดินของเดือนนี้หมดในวันนี้แล้ว
เชียงคานมันไม่มีรถเหรอวะ?